สวัสดีครับ ผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิตนะครับสำหรับวันนี้ก็มา updateดวงประจำสัปดาห์นะครับ ผลคำทำนายก็คือมีตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 15 สิงหาคม จนถึงวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์ที่จะถึงนี้ไพ่ของคุณขึ้นมาเป็นไพ่คิงดาบและไพ่7ไม้เท้า การงานการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเครียด มีงานหนักๆเข้ามา มีงานใหญ่ที่เข้ามาท้าทายคุณก็ได้ ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังมีรายจ่ายที่ดาหน้ากันเข้ามานะครับ แต่คุณเองก็ยังสามารถที่จะจัดการได้และรับมืออยู่เช่นเดียวกัน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่9ไม้เท้าและไพ่5ไม้เท้า การงานของคุณเองนะครับ ไม่ทำไม่ได้นะครับ เป็นลักษณะของงานที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่แบบทำดีเสมอตัวนะครับ แต่ห้ามพลาด ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังอีลุงตุงนางเกี่ยวกับเรื่องของภาระความรับผิดชอบค่าใช้จ่ายอยู่เช่นเดียวกัน สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่คิงไม้เท้าและไพ่1เหรียญ ถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับ งานของคุณอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามาก็ได้สัปดาห์ที่ถึงนี้ รวมทั้งการเงินเข้ามาอาจจะได้การเงินแบบฟุกๆนะครับ มีเกณฑ์ถูกหวยนะ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ต่อไปสำหรับท่านที่เกิดวันพุธนะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยและไพ่ควีนไม้เท้า การงานการเงินของคนที่เกิดวันพุธถ้าถามเกี่ยวกับเรื่องของงาน งานก็ยังไปได้ด้วยดีนะครับ มีความสุขดีกับเรื่องของงาน ทีมงานดีบริวารดีนะครับ ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ส่วนเรื่องของการเงินก็ยังมั่นคงดีอยู่คนที่เกิดวันพุธสัปดาห์ที่ถึงนี้ยังสามารถที่จะแฮปปี้ลันลาดีด้าในชีวิตได้อย่างสบายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงิน